หลายคนสงสัยว่ารักษารากฟันทำยังไงเดี๋ยววันนี้พาไปดูกันค่ะ ฟันที่ผุเยอะๆแบบนี้เนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องรักษารากฟันก่อนขั้นแรกก็จะใส่ยาชาแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะค่อยๆเคลียร์ตรงบริเวณที่ผุออกนะคะ ซึ่งตรงไหนเป็นสีดำนะคะ หมอก็จะต้องทำการเคลียร์ออกให้หมดค่ะ พอเราเคลียร์ดำๆด้านบนออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆเคลียร์ด้านในโพรงประสาทฟันของเราค่ะ แต่ก่อนที่จะเคลียร์ด้านในก็ต้องใส่ตัว rubber dam นะคะ เพื่อกันเชื้อโรคในน้ำลายเข้า จากนั้นก็ทำการทำความสะอาดใช้เครื่องมือคล้ายๆเข็มมาค่ะทำความสะอาดเข้าไปนะ อันนี้เป็นการวัดค่ะว่ารากเรายาวเท่าไหร่ จะต้องทำความสะอาดให้พอดีกับความยาวรากฟันซึ่งมันยากมากนะ เพราะว่ามันเป็นหลักมิลลิเมตรเนาะ พอเราได้ความยาวรากฟันเสร็จเราก็จะค่อยๆเอาเครื่องมือแบบนี้ค่ะทำความสะอาดทีละราก ซึ่งซี่นี้มีทั้งหมด 3 รากนะคะ ก็ต้องค่อยๆทำความสะอาดทีละราก อันนี้เขาใช้เครื่องสั่นเพื่อทำความสะอาดของรากฟันด้วยนะคะ พอล้างคลองรากฟันสะอาดแล้วเราก็จะทำการซับด้วย paper point ค่ะ จากนั้นเราก็จะอุดปิดคลองรากฟันด้วยเจ้าตัวสีชมพูแบบนี้ พอเราอุดปิดคลองรากฟันทั้งหมด 3 รากแล้ว ขั้นตอนการรักษารากฟันคือจบเท่านี้แล้วนะ หลังจากนี้จะเป็นการบูรณะข้างบนค่ะ แล้วถ้าเกิดใครอยากมารักษารากบริทูธลักก็ยินดีนะคะ ตอนนี้มี 2 สาขาค่ะ สาขาขอนแก่นปากซอย8แล้วก็สาขากรุงเทพนนท์ MRT แยกติวานนท์ทางออก3นะคะ ใครสนใจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ทางน้องแอดมินได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ทูธลักกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ